โปรปิดโครงการ Luxury คอนโดริมหาดพัทยา รับวิวทะเล 270 องศา กับส่วนลดหลักล้าน ห้ามพลาด วันนี้ฝนพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Andromeda คอนโดมิเนียม คอนโดหรูวิวทะเล ที่จะทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความเป็นส่วนตัวและความหรูหราสุดพิเศษ ที่นี่เป็นอาคารสูง 36 ชั้น กับเพียงแค่ 216 ยูนิตเท่านั้น แล้วคุณจะได้พบกับคำว่า private luxury อย่างแท้จริงค่ะ
ชั้นที่ 24 นะคะ จะเป็น sky gym นะคะ จิมที่นี่สุดพิเศษเลยค่ะ จะเป็นจิมที่สามารถ take view ทะเลได้ถึง 270 องศาเลยค่ะ
ไฮไลท์ของที่นี่ค่ะเป็น single corridor นะคะ ทุกห้องเห็นวิวทะเลทั้งหมดเลยค่ะ 1 ชั้นมีเพียงแค่ 8 ยูนิตเท่านั้นค่ะ มีความ Privacy แล้วก็มีความ Luxury สูงมาก ๆ เลยนะคะ ห้องพักที่นี่ค่ะ เริ่มต้นที่สตูดิโอขนาด 28 ตารางเมตร 1 bedroom 54 ตารางเมตร และ 2 bedroom ที่นุยืนอยู่นี่ค่ะ ก็คือ 72 ตารางเมตรนะคะ ตอนนี้มีส่วนลดสูงสุดถึง 3 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ราคาปิดโครงการแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
หาไม่ได้อีกแล้วกับคอนโดสุด exclusive เดินเพียง 150 เมตร ถึงโคซี่บีชและร้านอาหารชื่อดังมากมาย เหลือเพียง 10 ยูนิตสุดท้าย รีบทักพวกเรามานะคะ